มีความเชื่ออยู่แล้วว่าท่าน สามารถที่จะขอพรในการ แบบรักษาผู้ป่วยหายได้อย่างเงี้ย
ความศรัทธาก็มีอยู่ในใจเลย ของพวกนี้เราไปบอกใครไม่ได้ ความลึกๆอยู่ในใจเลย ใครศรัทธาก็มากราบไหว้บูชา
ชลรัศมีกับ VIP สัปดาห์นี้ พาคุณผู้ชมมาที่พระราชวังพญาไทที่นี่เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นที่ทำการของกองทัพบกด้านการรักษาพยาบาล แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ หลายคนต่างก็หาที่พึ่งทางใจ บ้างก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะหนึ่งในนั้นค่ะ ชื่อของท้าวหิรัญพนาสูรถูกพูดถึงขึ้นมา ว่าท่านเองนั้นสามารถที่จะช่วยปกปักรักษาให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงได้ เรื่องราวที่แท้จริงของท้าวหิรัญพนาสูรเป็นอย่างไร วันนี้ชลรัศมีกับ VIP จะพาคุณผู้ชมมาติดตามค่ะ
มีตำนานเล่ากันว่าท้าวหิรัญพนาสูรเป็นอสูรผู้ติดตามอารักขาล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ตั้งแต่ครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมาร พระองค์ท่านทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างหล่อรูปท้าวหิรัญพนาสูรขนาดใหญ่ด้วยทองสำริดมีชฎาเสิร์ชอย่างโบราณและไม้เท้าเป็นเครื่องประดับยศ โดยครั้งนั้นได้มีพระราชพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นศาลเทพารักษ์ประจำพระราชวังพญาไท ปัจจุบันตั้งประดิษฐานอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหลายท่านที่สนใจเรื่องราวของท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ ก็อาจจะไปติดตามหาอ่านอยู่ในอินเทอร์เน็ตบ้าง หรือว่าไปดูตาม YouTube บ้าง ซึ่งก็มีหลากหลายเรื่องราว ซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกับประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะคะ วันนี้ค่ะทิพย์ก็เลยได้รับเกียรติจากนาวาโทหญิงชูจิตจิตแก้วหัวหน้าสำนักงานมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องอย่างแท้จริงให้กับเราได้ทราบด้วยนะคะ สวัสดีนะคะพี่ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่ชมนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ พี่ชมอยู่กับมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทมากี่ปีแล้วคะ
ก็ความจริงก็เพิ่งมาอยู่ได้ไม่นานนะคะ ประมาณ 15 ปีค่ะ
โอ้ 15 ปี
ค่ะ
ก็ถือว่านานพอสมควรทีเดียวนะคะ
ค่ะ ก็มาทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการอนุรักษ์พระราชวังพญาไทด้วยค่ะ แล้วก็เลยมาถึงในส่วนของ ศาลท้าวหิรัญพนาสูรตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเวลาพอหนูเข้ามาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยนะคะหรือว่าเวลาคุณผู้ชมเข้ามาจะเห็นว่ามีที่สักการะบูชาท่านเนี่ย2จุดคือจุดแรกก็คือตรงอาคารสมเด็จย่าก็จะเป็นองค์เล็กแล้วก็อีกจุดก็คือเนี่ยค่ะที่เรายืนอยู่นะคะก็จะเป็นองค์ใหญ่นะคะที่อยู่ทางด้านค่อนมาทางด้านหลังของโรงพยาบาล
ค่ะ อาคารสมเด็จย่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองที่มีความแตกต่างกันหรือว่าองค์ไหนเป็นองค์ที่สร้างมาแต่โบราณยังไงคะ
มักจะมีคำถามอันนี้ถามมาอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะแล้วองค์ไหนนะที่เป็นองค์ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงสร้างขึ้นมาต้องบอกว่าองค์นี้ค่ะองค์ใหญ่ที่อยู่ท้ายพระราชวังพญาไทอะค่ะเป็นองค์จริงแต่ส่วนองค์เล็กที่ตรงอาคารสมเด็จย่านั้นน่ะมีผู้ใหญ่ของทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอะค่ะนำมาประดิษฐานที่นั่นเพื่อให้คนเนี่ยไม่ต้องเดินไกลมาจนถึงที่นี่บางทีผู้ป่วยเนี่ยที่เขาอยากจะกราบไหว้แต่เขาไม่สามารถมีแรงเขาก็สามารถไปไหว้ที่ตรงนู้นได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะนะคะแต่ว่าองค์แรกที่ล้นเกล้ารัชกาลที่6ท่านทรงโปรดให้สร้างคือองค์นี้เลยนะคะ
ค่ะ จะบอกว่าเป็นองค์แรกที่ทรงโปรดให้สร้างนะคงไม่ใช่เพราะว่าองค์แรกที่ทรงโปรดให้สร้างเนี่ยจะเป็นองค์เล็กค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็มีถึง4องค์ด้วยกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ในที่ต่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะแต่ว่าองค์นี้คือองค์ที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงโปรดเกล้าให้ประดิษฐานอยู่ที่นี่เลย
ณวังพญาไทค่ะให้เป็นเทพารักษ์ประจำพระราชวังพญาไทด้วยค่ะ
อืม
มีความเชื่ออยู่แล้วว่าท่าน สามารถที่จะขอพรในการ แบบรักษาผู้ป่วยหายได้อย่างเงี้ยครับเพราะการขอพรทุกครั้งเนี่ยมันรู้สึกมันสุขใจครับ
ศรัทธาค่ะ นึกถึงท่านตลอด ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่ไหน ทุกครั้งที่มาต้องมากราบมาขอพร
คือพอพูดถึงคำว่าเทพารักษ์หลายคนก็ยังสับสนค่ะพี่ชมว่าสรุปแล้วเนี่ยนะคะองค์ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยท่านเป็นเทพเป็นยักษ์เป็นอสูรหรือเป็นอะไรคะค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นอสูรค่ะเป็นอสูรที่
อืม
ปฏิบัติดีอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ค่ะก็มีเรื่องเล่ากันตั้งแต่สมัย 2449 อะค่ะตอนที่ท่านเสด็จมณฑลพายัพตอนนั้นเนี่ยท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ยังเป็น
อืม
สยามมกุฎราชกุมารอยู่นะคะท่านเสด็จพร้อมกับพระราชบริพารทีนี้การที่เสด็จมณฑลพายัพสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันลำบากมากไม่ใช่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะเป็นป่ารกชัฏไหนจะ
อืม
สัตว์ไหนจะคนคอยทำร้ายไหนจะ งูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆที่จะทำอันตรายได้ข้าราชบริพารก็กลัวกันมากเลยก็ ทูลกับท่านว่ามีความกลัว ที่จะตามเสด็จ ท่านก็เลยตอบพระราชบริพารให้สบายใจว่าการที่พระมหากษัตริย์จะเสด็จไหนเนี่ยก็จะมักมีเทพาอารักษ์ที่คอยติดตามปกป้องรักษาไม่ต้องกลัวหรอกเขาก็จะมาคุ้มครอง ทางพวกเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ คืนหนึ่งเนี่ยมหาดเล็กคนหนึ่งก็ฝันว่ามี คนรูปร่างใหญ่โตเป็นยักษ์เนี่ยเข้ามาแล้วบอกว่าตนเนี่ยชื่อหิรัญ
อืม
จะขอตามเสด็จด้วยเพื่อไปปกปักรักษาพอเล่าให้พระองค์ท่านทราบพระองค์ท่านก็เลยมี ทรงพระโปรดเกล้าให้แบ่งอาหารพระกยาหารที่ท่านเสวยเนี่ยมาเป็นเครื่องเซ่นอสูรทีนี้พอท่าน
ค่ะ
เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วท่านก็นึกถึงเรื่องที่เล่าขึ้นมาท่านก็เรียกให้มหาดเล็กที่ฝันนะมาถามว่า
อืม
หน้าตาเป็นยังไงก็บังเอิญมหาดเล็กเนี่ยเห็น มหาดเล็กอีกคนหนึ่งชื่อนายตาบพรพยัคฆ์ บอกว่าเนี่ยหน้าเหมือนนี่เลยก็เลยพระองค์ท่านก็เลยให้พระเทพรจนาซึ่งเป็น นายช่างของกรมศิลปากรนะคะ มาลองปั้นถวาย ก็ปั้นขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยปั้นขนาดเล็ก
อืม
มี4องค์ด้วยกันนะคะ ขนาดสูงแค่ประมาณ25เซน
อืม
พอปั้นเสร็จแล้วเนี่ยองค์แรกเลยเนี่ยมอบให้กับ พญาอนิรุทธเทวา
อืม
แล้วปัจจุบันเนี้ยก็ตกอยู่กับบรรดาลูกหลานของพญาอนิรุทธเทวานะคะ
อืม
อีกองค์หนึ่งพระราชทานให้กับกองมหาดเล็ก
อืม
ในพระบรมมหาราชวังปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ พระที่นั่งราชกรัณยสภาในพระบรมมหาราชวังอีกองค์หนึ่งก็
ค่ะ
อยู่ที่ วังรื่นฤดี
อืม
ค่ะอีกองค์หนึ่งก็เล็กประมาณ15เซน ท่านติดไว้ที่หน้ารถพระที่นั่งเป็นรถพระที่นั่งรองซึ่งบางครั้งเนี่ยท่านก็ทรงขับเองท่านก็คือไปไหนมาไหนก็เหมือนกับท่านเอาไปด้วยค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นสีองค์นี้
อืม
แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ประมาณปีพ.ศ. 2465 สร้างพระราชวังพญาไทเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านก็อยากให้มีเทพารักษ์ประจำพระราชวังพญาไทก็เลยให้ปั้นองค์ใหญ่สูง210เซนก็คือองค์นี้ค่ะ
อืม อืม
องค์นี้เนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือจะมีไม้เท้าเป็นเครื่องประดับยศมีชฎาเชิดซึ่งเป็น หมวกทรงสูงเป็นเครื่องประดับยศพระเทพรจนานี่เป็นผู้ปั้นส่วนคนที่หล่อเนี่ยก็คือนายแกลตีเป็นชาว อิตาเลียนใช่ค่ะก็เป็นคนหล่อแล้วก็ตัวศาลเนี่ยก็สร้างในสมัยนั้นเช่นกันก็คือนายครูเซอร์เป็นช่างอิตาเลียนเหมือนกันเป็นคนสร้างศาล
อิตาเลียนค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลยทำพิธีประดิษฐานที่ตรงท้ายพระราชวังพญาไทอะค่ะ
ค่ะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นดั้งเดิมหมดเลยตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่6ไหมคะหรือว่ามีอะไรที่เราก็ได้มีการมาบูรณะหรือว่าปรับปรุงในภายหลังบ้างคะ
คือ พอสร้างเสร็จเนี่ยก็ นับระยะเวลาก็เกือบ100ปีใช่ไหมคะคนมาบูชาท่านเนี่ยเยอะมากมาปิดทองมา
อืม ค่ะ
ตามความเชื่อของเขาบางทีก็เอาสีผึ้งมาทาตรงปากท่านแต่ว่าไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลอะไรอะนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ผุกร่อนไปเยอะมากเลยทางมูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทเนี่ยก็เลย
อืม อืม
ปรึกษากับกรมศิลปากรแล้วก็ขอช่าง
ค่ะ
ของกรมศิลปากรนะคะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บูรณะเกี่ยวกับเรื่องโลหะพวกนี้เนี่ย มาทำการบูรณะมาขูดลอกทองขัดใหม่หมดเลยแล้วก็ทำการบูรณะใหม่หมดจนกระทั่งเห็นเป็นรูปปัจจุบัน ทีนี้ในเมื่อความเชื่อของคนเนี่ย ว่าจะต้องมีการปิดทองเคารพบูชาเราจะทำยังไงไม่ให้เขาไปปิดองค์ใหญ่ใช่ไหมคะเราก็เลยทำพิธีหล่อองค์เล็กขึ้นมาแล้วก็ประดิษฐานไว้ข้างหน้าท่านเนี่ยค่ะ
ค่ะ เออ อย่างบางคนก็จะยังสับสนค่ะพี่ชมระหว่างองค์ท้าวหิรัญพนาสูรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นอธิบดีของเทวดาชั้นจตุมหาราชิกานะคะคือประจำอยู่ฝ่ายทิศเหนือก็เป็น
อืม
เหมือน มีอำนาจ
ค่ะ
เหนือยักษ์ภูตผีปีศาจต่างๆคนที่บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็คือเขาเชื่อว่าถ้านำท่านติดตัวไปด้วยเนี่ยเขาจะไม่มีสิ่งชั่วร้ายมารังควานเขาค่ะแต่ส่วนท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยท่านจะในทางเมตตามากกว่าทำให้
อืม อืม
ผู้เจ็บป่วยหายจากการเจ็บป่วยไข้เพราะว่าจะมีคนเนี่ย
ค่ะ
จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่ป่วยนะคะแล้วก็ญาติๆเนี่ยก็จะนำพวงมาลัยทำเครื่องเส้นมาถวาย
อย่างช่วงที่เราคุยกันกับพี่ชมอะก็จะเห็นคนมาสักการะท่านอยู่ตลอดเลยทิพย์เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่าน ที่มีศรัทธา อยากจะมาสักการะเนี่ยทิพย์อยากให้พี่ชมได้อธิบายให้ฟังนะคะว่าการสักการะที่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำอย่างไรและมีอะไรบ้างค่ะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์นานแล้วผมก็เลยมากราบไหว้ท่านเพื่อขอความหวังให้ท่านช่วยก็ขอให้สุขภาพร่างกายดี ขอให้หายป่วยหายไข้เร็วๆความศรัทธาก็มีอยู่ในใจเลย ของพวกนี้เราไปบอกใครไม่ได้ความลึกๆอยู่ในใจเราเองใครศรัทธาก็มากราบไหว้บูชา
ก่อนที่เราจะไหว้ขอพรท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ เราต้องมาไหว้สักการะพระมหานาคชินวรวรานุสรณ์มงกุฎราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำพระราชวังพญาไทกันก่อนค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2532 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ค่ะ
ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเทพเพราะฉะนั้นการไหว้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ธูปจะเป็น5ดอก7ดอก9ดอกได้หมดไม่มีกำหนดเพียงแต่ว่าบางคนก็จะคิดขึ้นมาเองว่าถ้าเผื่อบนนะต้องใช้เท่านี้ดอกหรือว่าถ้ามาไหว้เฉยๆใช้เท่านี้ดอกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กำหนดหรอกค่ะว่าจะกี่ดอกค่ะแต่ส่วนใหญ่ณตอนนี้เนี่ยจะไหว้กันที่ธูป9ดอก
ค่ะ เออ ธูป9 ดอกนะคะแล้วของสักการะที่ขาดไม่ได้ค่ะที่มักจะนำมาถวายท่านล่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ นำมาถวายคือทุกคนเนี่ยจะรู้กันว่า ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยโปรดขนุน
อืม
ซึ่งก็ไม่ทราบที่มาที่ไปว่าทำไม แต่บางคนเขาก็เรียกขนุนว่าหมูหนามนะคะ ก็ไม่ใช่ของสด
อืม
แต่ก็เรียกใช้ชื่อว่าหมูหนาม ก็นำมาถวายท่าน ก็เลยเป็นที่มาว่าทุกคนถ้าเผื่อจะมาสักการะท่านเนี่ย ก็จะนำขนุนมาสักการะด้วยตลอดแต่ว่าจะไม่มีของสดค่ะไม่มีของสดของคาว
อืม ค่ะ
เพราะท่านเนี่ยถือว่าเป็นอสูรที่ปฏิบัติสัมมาทิฏฐิ ก็จะมีแต่ผลไม้เท่านั้นที่มาไหว้กัน
อืม ระหินะภูมาสีภัสตินิรันตลัง ลาภสุขังภวันตุเม
สำหรับการไหว้ขอพรท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมใช้ธูป9ดอก ส่วนของที่นำมาถวายก็จะมีดอกไม้สดแล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือขนุนค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าท่านโปรดปรานมากที่สุด
พูดถึงปาฏิหาริย์ที่ตัวพี่ชมเองเคยได้พบเจอหรือเป็นเรื่องราวที่เคยได้ทราบจากการที่ได้ทำหน้าที่อยู่ที่นี่ค่ะพี่ชมคะ
ก็อย่างที่เคยคุยกับคนที่มา บนหรือว่าบวงสรวงท่านน่ะนะคะ ถามว่าทำไมมีความเชื่อยังไงเหรอเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีญาติมาป่วยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็หายกลับไปแล้ว ก่อนที่จะหายกลับไปเนี่ยเขาก็มาไหว้ท่านขอพรท่านว่า ขอให้หาย เสร็จแล้วผู้ป่วยเนี่ยกลางคืน
อืม
ไม่รู้ว่าฝันหรือว่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่ามีคนรูปร่างใหญ่มากเลยมายืนอยู่ที่เตียงแล้วก็มามองแล้วก็ยิ้ม แล้วเขาก็หายจากเจ็บป่วยคือไม่ได้พูดแบบนี้แค่คนสองคน
ใช่ค่ะ
เยอะมากที่มาพูดแบบนี้
หนูเคยเป็นผู้ป่วยที่นี่แล้วก็เคยได้
ค่ะ
รับรู้ถึงปาฏิหาริย์ซึ่งมาจากความเราเชื่อในความว่าเราตั้งจิตที่มั่นคงแล้วก็ระลึกถึงท่านคือมันก็มีหลายเรื่องที่เราไม่สามารถจะบอกกับใครได้แต่เราก็
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าเราก็สำนึกในพระคุณของท่านที่ท่านก็ปกปักรักษาแล้วก็มีผู้ป่วยหลายคนที่ได้มีโอกาสเจอเหตุการณ์แบบนี้อืม
ใช่ค่ะ ยิ่งก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดเนี่ยค่ะ จะมีคนเข้ามาสักการะท่านเนี่ยมากมายทีเดียวแล้วก็ในวันที่13เมษาเนี่ยซึ่งเป็นวันสงกรานต์เนี่ยก็จะมีคนเนี่ยหลั่งไหลมาเยอะมากเป็นหลายร้อยคนเข้ามาบูชาท่านเพราะว่าตอนที่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะทรงทำพลีกรรมคือเซ่นไหว้เนี่ยทำเมื่อวันเดือนเมษายนของตอนที่ท่านประทับอยู่ที่นี่ในใช่ค่ะ
ค่ะ ในรัชสมัยของพระองค์ท่านค่ะ
คนก็เลยถือว่าเมษายนเนี่ยแล้วก็วันที่13วันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันดี
อืม
ก็เลยมา เซ่นสรวงท่านที่นี่แล้วก็จะมีพวกร้านค้าต่างๆเนี่ยค่ะเอาอาหารมาตั้งที่เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
อืม
ซึ่งให้บริการฟรีไม่มีการเก็บเงิน
อ
ค่ะก็คือเป็นความเชื่อของ
ื ม
คน
อืม
ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนกรุงเทพนะคะเขาก็หลั่งไหลมาจากจังหวัดต่างๆไกลๆกันบางทีนราธิวาสอะไรเงี้ยก็มากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหรือว่ามีสิ่งใดที่อาจจะมีการบอกเล่าต่อกันไปและอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมีเรื่องไหนที่พี่ชมเองอยากที่จะได้เล่าในสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ที่แท้จริงไหมคะ
ก็ บางคนที่เขามากราบไหว้บูชาท่านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขอเรื่องการเจ็บป่วยหรอกนะเขาก็มาขอ บางคนบอกว่ามาขอให้ขายที่ได้ <chuckles> บางคนบอกว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่แต่อันเนี้ยจะจริงเท็จอันเนี้ยไม่ทราบอะนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
เออ ค่ะ อืม ขอบพระคุณพี่ชมมากๆเลยนะคะวันนี้กรุณาสละเวลานะคะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ทิพย์เนี่ยได้ฟังอย่างตัวทิพย์เองเนี่ยทิพย์ไม่มีข้อสงสัยเพราะว่า
ค่ะ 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 ประสบด้วยตัวเอง
ได้รับ สัมผัสด้วยตัวเองมาอย่างมากมายเหลือเกินแล้วก็มีความรักความศรัทธาในตัวองค์ท้าวหิรัญพนาสูรอย่างมากวันนี้ก็ดีใจนะที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ คุณผู้ชมอะค่ะได้มีโอกาสที่จะได้รู้จักกับองค์ท่านถึงที่มาที่ไปในเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องราวที่มากขึ้นกว่านี้ที่ว่ามาที่มูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทก็จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องอย่างแท้จริงด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ทิพย์ก็มีมะม่วงไทยทิพย์ขออนุญาตที่จะมอบให้กับพี่ชมนะคะแทนคำขอบคุณมากๆที่ได้กรุณานะคะมาบอกเล่าเรื่องราวของท่านด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะใครที่เคยอยากจะรู้จักเรื่องราวขององค์ท้าวหิรัญพนาสูรนะคะทิพย์เชื่อว่าวันนี้รายการชลรัศมีกับ VIP นะคะก็ได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบไม่มากก็น้อยแล้วนะคะที่สำคัญค่ะทิพย์ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็สุขภาพจิตใจก็ให้มีความเข้มแข็งด้วยเช่นกันนะคะส่วนวันนี้พี่ชมและทิพย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชลรัศมีกับ VIP